ขแมเจอดาวใหญ่จรมาท้าทายเสาในดวงเกิดเรียกว่าตกในภาวะดวงแตกคือตั้งแต่ปลายกุมภา 2568 ไปถึงกลางเดือนมกราปี 2569 ต้องเผชิญวิกฤตที่ทำลายโครงสร้างชีวิต ซึ่งเปรียบได้กับการที่ชีวิตต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างที่เคยสร้างมาต้องพังทลายลงหรือชีวิตพลิกผันอย่างรุนแรง ทำไมถึงเรียกว่าดวงแตกได้ คำตอบก็คือ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของโครงสร้างชีวิต หน้าที่การงาน สถานะทางสังคม และความมั่นคงเมื่อดาวพลูโต ดาวแห่งการทำลายล้างและการเกิดใหม่ มาทำมุมฉาก ก็เหมือนกับการที่ฐานรากของชีวิตถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงอาจเกิดการสูญเสียแรงงาน ธุรกิจล้มเหลว ชื่อเสียงเสียหาย หรือความสัมพันธ์ที่เคยแข็งแกร่งต้องจบลง ซึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นไม่ต่างจากการที่ดวงแตก พลังแห่งการขุดทำลายของพลูโตจะขุดคุ้ยเอาปัญหาที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมออกมาให้เห็นอย่างหมดจด ทั้งปัญหาในจิตใจของประชาชนที่ถูกกดขี่ไว้ ความลับที่ถูกปิดบัง หรือการโกงที่เคยทำไว้ในอดีต เมื่อความจริงเหล่านี้ปรากฏออกมาอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตผู้นำและประเทศชาติจนแทบตั้งตัวไม่ติด มุมดาวนี้จะสร้างความรู้สึกว่าชีวิตอยู่นอกเหนือการควบคุมอย่างสิ้นเชิง ผู้นำอาจนำประเทศไปสู่จุดที่ประชาชนรู้สึกหมดหนทาง สิ้นหวัง หรือเหมือนกำลังถูกบีบให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ซึ่งเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เรียกว่าดวงตกหรือดวงแตกนั่นเอง